สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับ Big Ass ครับ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยว มาบ่อยๆนะครับ มาบ่อยมาชื่นใจที่นี่มาทำบุญไหว้พระ มาเดินชิวๆนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านนะครับ และที่เป็นกำลังใจ อิ่มอร่อยมีความสุขก็คือนี่ครับ ร้านน้ำปั่นร้านกาแฟเคลื่อนที่ของพี่รัฐเจรัฐของเรานะครับ เสียงดังฟังชัด เมนูทุกเมนูอร่อยและราคาไม่แพงนะครับทำจากใจว่างั้นทำจากใจนะครับ มาถึงต้องสั่งครับ สามแก้วหลักๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวก็มะนาวจริงๆ หอมหวานชื่นใจ มาถึงต้องสั่งครับ สามแก้วหลักๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวก็มะนาวจริงๆ หอมหวานชื่นใจ น้ำพันนะครับ น้ำพันลูกชายกินน้ำพันนะครับ สีส้มๆหน่อยหนึ่ง ของผมจะเป็นกาแฟเข้มข้น บางทีก็เป็นคาปูชิโน่หรือต่างๆ แล้วแต่พี่รัฐจะจัดให้อร่อยทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นมอคค่าก็ดีนะครับ บางครั้งก็แถมด้วยนะครับ สองคนแม่ลูกก็คือชาเขียวเขียวเขียว น่ารับประทาน น่ารับประทานแหมพูดแล้วลิ้นพันกันนะครับ ก็เป็นร้านหนึ่งที่หวานใจวัดเกตุมเลยนะครับเหลียวเข้ามาก็จะต้องเห็นนะครับ ก็แวะอุดหนุนก็ได้ครับ บางครั้งก็มี อ่า แอคเซสซอรี่นะครับ หรือว่าสิ่งละอันพละน้อยเป็นหมูกรอบหมูกระจกนะครับ ก็อุดหนุนการทำเองครับ พี่รัฐหรือว่าเจรัฐแกทำเองครับ ก็นำภาพดีๆสบายๆ เห็นแล้วอยากรับประทานชื่นใจก็ลองแวะดูครับ ร้านใกล้บ้าน รถเคลื่อนที่กาแฟเคลื่อนที่ใกล้บ้านก็ได้เช่นกัน แต่ถ้ามาวัดเกตุมแนะนำแนะนำที่นี่ครับ อร่อยมากร้านเจ๊รัตของเรานั่นเอง มีดีมาบอกครับ มีดีมาบอกครับ